เช้านี้อากาศดีมากเลยค่ะ คุณตาตื่นแต่เช้าไปเดินออกกำลังกายรอบค่ายทหารจนอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ คุณยายก็ตื่นเช้าค่ะ อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย แม่ดื้อตื่นมาก็ย้ายครัวออกมาไว้ด้านนอกนะคะ เพราะว่าอากาศไม่ร้อน มาต้มกาแฟมาปิ้งขนมปังให้คุณตาคุณยายทานเป็นอาหารเช้าค่ะน้าขาวกับพี่ดื้อยังไม่ตื่นนะคะ เพราะว่าเรานอนห้องแอร์กันนะ ก็นอนสบายกันเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวแม่ดื้อจะพาพี่ดื้อไปดำน้ำที่เกาะแสมสารนะคะ ซื้อทริปไว้แล้วเป็น one day trip ตอนนี้ก็ปล่อยให้พี่ดื้อนอนไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะไปดำน้ำกันเที่ยงค่ะ ที่ค่ายเจดนะคะ ช่วงเช้าจะมีแม่ค้ามาขายของเดินมาขายถึงที่เต็นท์เลยนะคะ คุณยายคนนี้นะคะ เป็นแม่ค้าที่แม่ดื้อจำได้ที่มาครั้งที่แล้วนะคะ แกเป็นคนเพชรบูรณ์แกมาอยู่ในค่ายตามลูกสาวมานะคะ เพราะว่าลูกสาวเป็นทหารเรือค่ะ คุณยายแข็งแรงมากเลยนะคะ อายุเท่าคุณตาเลย แต่ว่าดูแล้วการเดินการอะไรดูแข็งแรงกว่าคุณตาค่ะ ก็อุดหนุนช่วยแกไปนะคะ แล้วนักข่าวตื่นแล้วค่ะ พอดีมีรถมาขายปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้นะคะ คุณยายคนขายก็แข็งแรงมากๆเลยค่ะ อารมณ์ดีด้วยแม่ดื้อขอถ่ายคลิปแกก็ยินดีให้ถ่ายแม่ดื้อก็อุดหนุนทุกร้านเลยนะคะแม่ดื้อชอบนะคะ มีของมาขายแบบนี้ตอนเช้าเราขี้เกียจทำกับข้าวเนี่ยเราก็จะได้ซื้อแล้วไปทานเลยนะคะ ตอนนี้ก็ลมทะเลพัดมาเรื่อยๆแม่ดื้อถ่ายคลิปเต็นท์เอาไว้ดูนะคะ เพราะว่าแม่ดื้อเปลี่ยนเต็นท์บ่อยนะ เวลากลับไทยเนี่ยแม่ดื้อชอบซื้อเต็นท์ใครจะมาขายทองขายอะไรไม่ต้องมาขายแม่ดื้อนะเอาเต็นท์มาขายค่ะเอาของแคมป์มาขายรับรองแม่ดื้อซื้อค่ะเนี่ยแหละนะคะ ที่เขาว่าคนเราชอบไม่เหมือนกันค่ะ พี่ดื้อตื่นตอน 11 โมงนะคะ แม่ไปอัญเชิญออกมาจากที่นอนนะคะ นางนอนแบบเย็นฉ่ำสบายอุราเลยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องไปดำน้ำตอนเที่ยงนะคะ ก็ต้องปลุกนางให้ขึ้นมากินข้าวเหนียวหมูปิ้งตอนเช้ากินเสร็จอะไรเสร็จเราก็ไปดำน้ำกันต่อเลยค่ะ วันนี้นะคะ พี่ดื้อทำกล้องของแม่ดื้อพังค่ะ อุตส่าห์ไปเสาะแสวงหากล้อง Insta 360 Go 2 มาจนได้แล้วนะคะ แม่ดื้อเคยมีรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ขายไปเพราะมันออกรุ่นใหม่ แต่พอซื้อรุ่นใหม่มาไม่ชอบเท่ารุ่นนี้ก็ไปเสาะแสวงหาซื้อมือสองมานะคะ ก่อนจะกลับเมืองไทย แต่ว่าพี่ดื้อถ่ายยาว non-stop ใต้น้ำอะค่ะ เครื่อง heat มอเตอร์คงจะพัง น้องก็ตุยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แม่ดื้อเสียดายที่สุดก็คือไฟล์วิดีโอที่แม่ดื้อถ่ายไว้ในกล้องแล้วยังไม่ได้อัปโหลดลงไว้นะคะ หายไปหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ดำน้ำเสร็จแม่ดื้อก็จัดอาหารทะเลแบบจุกๆให้ที่บ้